สวัสดีครับผมมหาแหม่งครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผมวันนี้พามาชมข้าวนะครับผมที่กำลังอยู่ในช่วงระยะ เริ่มแต่งตัวจะตั้งท้องนะครับผมกับสายพันธุ์แปดสิบห้านะครับผมพันธุ์นี้แปดสิบห้านะฮะร่องตรงนี้พอดีร่องเดิมเป็น เป็นในร่องร่องที่เคยปลูกผักเก่านะครับผมก็จะเห็นสังเกตว่าไอ้ตรงที่ที่เคยเป็นเป็นสันร่องนะครับผมจะงามผิดปกตินะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเขียวผิดปกตินะครับผมส่วนตรงกลางร่องนะครับผมหรือร่องที่ปลูกนะฮะ ร่องที่ปลูกนะครับก็จะเป็นเขียวต่ำกว่านะครับผมแต่แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเนาะตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวสุดท้ายข้าวนะครับผมก็จะออกรวงพร้อมกันนะครับผมสุกแก่พร้อมกันนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ปัญหามากนะครับผมเนาะแต่ปัญหาที่เกิดนะครับผมกับแปลงนี้นะครับผม นะฮะด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้ข้าวนะครับผมแปดสิบห้านะครับผมเป็นข้าวที่อายุค่อนข้างยาวนะครับผมอายุอายุหลังหว่านค่อนข้างค่อนข้างนานนะครับผมก่อนที่เก็บเกี่ยวที่นี้ปัญหาที่เจอก็คือนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะเห็นไหมครับผมระเวิงนี้นะครับ อันนี้คือปัญหาที่ถูกหนอนกอและหนอนม้วนใบเข้าทำลายค่อนข้างหนักนะครับผมค่อนข้างหนักมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับเวิ้งนี้เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆดูให้ดูนะครับผม นี่เลยนะครับผมก็ เจอปัญหาในเรื่องของหนอนกอนะครับผมเรากินค่อนข้างหนักเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ จะแดงแบบ เละเลยนะครับผมทั้งหนอนกอทั้งหนอนม้วนใบนะครับผมกินกันเละเลยนะครับผมซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับผมไอ้ตรงกลางร่องอย่างนี้แหละครับผมตรงกลางร่องนะฮะมันจะเจอเยอะนะครับ ตรงกลางร่องมันจะเจอเยอะนะครับผมเพราะว่าข้าวมันจะงามผิดปกติเนาะนะครับทีนี้ดูยังไงนะครับผมว่าเป็นหนอนกอหนอนม้วนใบเนาะเดี๋ยวผมจะ เข้าไปพาไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องลงไปไกลนะครับผมอยู่ขอบๆนี่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ก็จะให้ดูนะครับผม อ่านี่คือลักษณะของหนอนม้วนใบนะครับผมที่เข้าทำลายนะครับผมนี่เลยเมื่อมันกินเนาะก็จะเป็นหลอดๆอย่างนี้นะครับผมเนาะตอนนี้ก็จริงๆจริงๆแปลงนี้ทำการฉีดพ่นอ่าเพื่อป้องกันและกำจัดไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงริมนี่มัน มันมันอยู่ มันอยู่ริมแล้วมันไม่โดนนะครับผมนี่อยู่ริมขอบอย่างนี้นะฮะ มันจะไม่ค่อยโดนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูว่าตัวมันยังอยู่หรือเปล่านะครับผมนี่เลยนะครับผมลองลองอันนี้ขึ้นมาดูอย่างนี้เลยนะฮะ ละเอียดลองเด็ดขึ้นมาดูเลยนะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูกันใกล้ๆว่า ไอ้ตัวนี้นะครับผมจะยังมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับผม เราจะแกะกันดูอย่างนี้เลยนะฮะ อยู่ไหมฮะ นั่นนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม มันมันไวครับผมมัน มันไวนะฮะ เดี๋ยว เอาให้ดูอีกนะครับ มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับนี่ นี่นี่นะฮะ อันนี้จะพาดูหนอนหนอนม้วนใบก่อนเนาะ นะฮะพาดูหนอนม้วนใบก่อนนะฮะ เดี๋ยวหนอนกอหนอนกอก็มีเยอะนะครับ จะพาดูหนอนกอด้วยนะฮะ ค่อยๆแกะนะฮะ อันนี้อยู่ไหมฮะ อันนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะอันนี้ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยว มันต้องมีตัวนะครับ ที่จริงมันเยอะนะครับแต่ว่า เราจะไม่ค่อยเจอมันนะครับเราจะไม่ค่อยเจอตัวมันมันมันค่อนข้างไว นะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ตรงนี้แกะให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะตัวนี้มันตายแล้วนะอย่างเมื่อกี้นะครับผมมันมีตัวนะฮะมันไปไวนะครับไปไวมาก เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ไปดูก่อนนะฮะ เอาเป็นว่าม้วนใบ มันอยู่ลึกนะฮะลงต้องลงไปเก็บเยอะต้องลงไปเก็บลึกนะฮะพอดีผมไม่ได้เอารองเท้ามา แต่แต่คาดว่าหลายๆคนน่าจะรู้เนาะม้วนใบนะครับผมถ้าเข้าช่วงนี้นะครับผมก็ป้องกันระยะใบธงนะฮะป้องกันระยะใบธงให้ดีนะครับผมซึ่งซึ่งถ้ากินใบธงก็อย่างที่บอกไปนะครับผมจะทำให้ข้าวมันเสียหายนะครับผมเนาะแต่เดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้วนะฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องดู ตัว หนอนกอนะครับผมดูหนอนกอด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองชักตัวนี้ขึ้นมาดูนะฮะหนอนกอ ตรงใกล้ๆนี่มีหรือเปล่า อ่ะดูตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะตัวนี้ใกล้มือสุดนะฮะ ชักยอดขึ้นมาเลย ดึงยากครับ โอเคถอดขึ้นนะฮะ นี่นะฮะ ลักษณะการเข้าทำลาย มีตัวอยู่หรือเปล่านี่ โอเคอันนี้โดนยาไปแล้ว โดนยาไปแล้วนะฮะ นี่คือแผลที่ถูกทำลายนะฮะแต่โดนยาไปแล้วครับตัวนี้ไส้จะเน่านะฮะ ดูอื่นนะฮะดูอื่น ที่จริงมันเยอะมากนะครับ ไม่ได้เอารองเท้าเข้ามานะฮะ นะครับผมถ้าหนอนม้วนใบเนาะมันจะกินอย่างนี้นะฮะ นี่เลยเข้าฝัก เข้าฝักเข้าดักแด้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือ ที่ที่มันเป็นมันเข้าฝักนะครับ นี่นะครับมันเข้าฝักเข้าดักแด้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม จะพยายามมาให้ดูแล้วกันนะครับผมมันมันจะดูยากเนาะ นี่ครับผมนี่นี่มันเข้า เข้าดักแด้นะฮะ เป็นฝักอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือคือดักแด้ตัวมันนะนะครับแต่แต่ตัวนี้ มันแห้งแห้งตายแล้วนะครับเนี่ยมันแห้งตายแล้ว เนื่องจากว่าโดนโดนในในกลุ่มของสาร ฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดไปแล้วนะครับผมมันก็จะตายนะฮะ มีอีกไหม ที่จริงถ้าเราหมั่นดูแปลงนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีนะฮะ แสดงว่าแปลงนี้คือ ฉีดพ่นไปแล้วนะครับผมฉีดพ่นไปแล้ว นี่เลยฮะสังเกตตรงนี้มันงามครับมันงามงามมากๆเลยนะฮะ มันงามมากนะครับ มันก็เลยเป็นเป้านะฮะ เป็นเป้าให้พวกหนอนกอหนอนม้วนใบเข้ามากิน นะฮะนี่ อันนี้คือเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าหนอนกอกิน สังเกตไหมฮะรวงจะออกขาวอย่างนี้เลยนะฮะรวงจะออกขาวอย่างนี้ นะเดี๋ยวถอดขึ้นมาให้ดูนะ แต่ตัวไม่แน่ใจนะว่าอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันโดนสารเคมีป้องกันกำจัดไปแล้วนะครับผม ถ้าอยู่ก็คือได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นกัน นะฮะ แกะดูเลยนะฮะ นี่ฮะไส้ข้างในจะโดนกินอย่างนี้โดนทำลายอย่างนี้ ทำให้ข้าวออกรวงสีขาวไงฮะ แกะเข้าไปดูครับ ตรงนี้ยังมีรอยแผลตรงนี้ยังมีรอยแผล รอยแผลที่โดน กัดแทะนะครับ ตัวนี้ ร่องรอยตายไปแล้วครับ นะฮะเศษหัวดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือรอยหัวหัวของหนอน นะครับผมตัวมันตัวมันย่อยย่อยตายไปแล้ว เปื่อยแล้วนะฮะ อันนี้คือแปลงนี้ ทำการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดไปแล้วนะฮะ นี่ฮะนี่นี่นี่ยังมีตัวอยู่นะฮะ คือบางตัวมันก็ตายแล้วเนาะบางตัวก็ยังไม่ตายนะฮะอย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ตายนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับ ดูยากหน่อยเนี่ยนะครับผม นี่คือลักษณะของหนอนกอข้าวนะครับผมที่มันกัดกิน ฮะที่มันกัดกินในตัว รวงข้าวเนาะแล้วทีนี้มันทำให้ข้าวออกรวงดำนะครับผม ออกรวงขาวนะครับผม นี่เลยนะครับผมลักษณะตัวมันเลยนะฮะ ก็เป็นพิษเป็นภัยนะผมตัวเล็กแค่นี้นะครับผมเป็นพิษเป็นภัยมากครับผมทำให้ข้าวออกรวงสีขาวอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะ ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่า นำมาให้ดูนะครับผม กับบรรยากาศนะครับผมนำมาให้ดูแล้วกันนะครับ มัน มันเยอะนะมันเยอะนะครับผมมันเยอะ นะครับผมก็ทำให้ผลผลิตเราเสียหายนะครับผมดังนั้นใครที่ ทำนาอยู่นะครับผมเนาะ ข้าวตรงไหนที่งามๆสวยๆนะครับผมก็ต้องเตรียมตัวนะครับผมเนาะหมั่นศึกษาหมั่นดูแปลงนะครับผมถ้าเห็นร่องรอยการเข้าทำลายนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดได้เลยนะครับผมหรือถ้าใครที่ทำชีวภาพก็ต้องหมั่นหมั่น สำรวจตรวจแปลงแล้วก็ใช้พวก สาร ที่มันสามารถป้องกันได้นะครับผมเนาะ บ่อยๆนะฮะใช้บ่อยๆนะครับจะเทียบกับกลุ่มของเคมีไม่ได้เพราะว่าเคมีเขาใช้ทีสองทีมันก็จะหายเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นชีวภาพมันต้องใช้บ่อยขึ้นนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ เฟลในเรื่องของหนอนม้วนใบจริงๆมันมีนะฮะแต่ว่าผม ผมไม่ได้เอารองเท้าลงมานะครับผมก็ เอาบรรยากาศมาให้ดูก็แล้วกันนะครับผมแปลงนี้นะครับผมก็ร่องรอยนี่ใช้รถรถฉีดพ่นไปแล้ว นะครับผมใช้รถฉีดพ่นไปแล้วก็คาดว่าน่าจะใช้ ฉีดพ่นทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบนะครับผมก็ยังไม่ได้สอบถามกับเจ้าของแปลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะก็ เอ่อเอาบรรยากาศนะครับผมมาให้ชมก็แล้วกันนะครับผมเนาะใครที่เจอสภาพอย่างนี้นะครับเนาะก็สามารถที่ฉีดพ่นสารป้องกันและกำจัดได้เลยนะครับผมไม่ต้องรีรอนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ผลผลิตเราเสียหายนะครับผมเนาะก็บรรยากาศข้าวแปดห้าเนาะนะครับผมจะกอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมกอใหญ่ๆแล้วก็ท้องสวยๆเลยนะครับผมแต่ว่าไอจะอายุนานหน่อยนะครับผมเนาะใครที่เจอปัญหานี้เนาะก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมว่า มีวิธีป้องกันกำจัดยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็สำหรับผมเองมหาแหม่งนะครับผมก็จะพยายามหาวิธีการนะครับผมมา ช่วยนะครับผมแนะนำส่งเสริมกันไปนะครับผมว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดไม่ให้เกิดปัญหาหนอนกอและหนอนม้วนใบนะครับผมเนาะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะวันหน้าเราเจอบรรยากาศดีๆยังไงเดี๋ยวจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ